15 คนดังเคยพลาด อดีตเคยนอนคุก ก้าวข้ามอดีตที่ผิดพลาดได้รับโอกาสกลับมายืนในสังคมอีกครั้ง 1. แยมธมนพันธ์ อดีตดาราสาวจากจักรวงศ์วงศ์คดีเอี่ยวฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ หลังยื่นเงินสด 3 ล้านประกันตัวขอประกัน 2 รอบศาลไม่อนุมัติ 2. เก่งลายพราง เน็ตไอดอลคนดัง คดีค้างเก่าซุกยาไอซ์ประวัติเคยติดคุก 8 ปี 3. เนวัดดาว เน็ตไอดอลดัง เคยเสพยาไอซ์เคยติดคุก 2 ปี หลังจากออกมาก็ได้กลับเนื้อกลับตัวผันตัวเองมาเป็นเน็ตไอดอลจนมาสะดุดเพราะเรื่องไลฟ์สด ยิงตัวเองและพกอาวุธปืน โดนจำคุก 1 ปี 6 เดือน ล่าสุดก็ได้ประกันตัวออกมาแล้ว 4. นกวนิดาแสงสุข เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พศ 2552 ถูกจับหลังซื้อกัญชายาไอซ์มาเสพ หลังติดต่อขอซื้อขายยาไอซ์จากบุคคลอื่น โดยตำรวจได้ของกลางยาไอซ์ 2.5 กรัม กัญชาแห้ง 1 ถุง กัญชาผง ผสมยาสูบบรรจุในกล่องลูกอม 1 กล่อง กัญชายัดในมวนบุหรี่ 6 มวน และอุปกรณ์การเสพจำนวน 1 รายการ ซึ่งตอนนั้นนกวนิดาก็มีซิทคอมที่ต้องถ่ายประจำคือ บ้านนี้มีรัก บอย ถกลเกียรติจึงตัดสินใจแบนงานในวงการเป็นเวลา 6 เดือน 5. แพทพาวเวอร์แพท แพทเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคดีมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2547 โดยแพทอ้างว่าที่ทำลงไปเพราะชีวิตตกอับไม่มีงาน ต้องหันมาพึ่งยาเสพติด กลายเป็นคดีดังที่ทำเอาแฟนเพลงของเขาช็อก และตกใจอย่างมากในสมัยนั้น แพทถูกศาลฎีกาพิพากษา ยืนตามอุทธรณ์จำคุก 50 ปีและปรับ 1 ล้านบาท ถูกปล่อยตัวจากเรือนจำหลังที่อยู่ในนั้นนาน 16 ปี 8 เดือนในคดียาเสพติด 6. เควินชองโดนา อดีตดาราดาวรุ่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ที่เคยถูกคดียาเสพติด ศาลสั่งจำคุกเป็นเวลา 18 ปี 11 เดือน ปัจจุบันพ้นโทษออกมาจากเรือนจำแล้ว 7. พิงกี้สาวิกาเคยถูกศาลอาญาสั่งไม่ให้ประกันตัวในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D เพราะหวั่นหลบหนีโดยให้นำตัวเข้าเรือนจำทันที เรียกว่าเป็นมรสุมครั้งยิ่งใหญ่ของเธอ 8. เติ้ลธนพล เติ้ลธนพลเคยขโมยไฟหลวงมาใช้ในธุรกิจคาแคร์ของตน จนถูกศาลพิพากษาสั่งจำคุก 1 ปี โดยไม่รอลงอาญา 9. หนึ่งมาลิน อดีตพระเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์โดนตำรวจบุกรวบตัวเพราะเสพยาอี หลังจากได้รับการบำบัด ปัจจุบันสามารถกลับมาแสดงละครในวงการได้อีกครั้ง 10. แม็กก้าชวนชื่น หรือแม็กกนกพงศ์อนุรักษ์จันยง ปี 2556 แม็กก้าชวนชื่น เคยโดนจับคาคอนโดย่านห้วยขวาง หลังส่งสายล่อซื้อยาไอซ์ได้ทั้งของกลางและอุปกรณ์การเสพ ต่อมากลางปี 2557 แม็กก้าถูกศาลสั่งจำคุกพิพากษา 1 ปี 10 เดือน 15 วัน พร้อมปรับอีก 150,000 บาท คดียาไอซ์ ซึ่งภายหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ลั่นวาจาว่าจะทำชีวิตใหม่ให้ดีขึ้น พร้อมขอโอกาสกลับมาทำงาน ซึ่งปัจจุบันมีงานแสดงร้องเพลงตามผับและร้านอาหาร 11. จอยซ์ไทอัมคิงดอม เคยโดนจับในข้อหายาเสพติด โดยถูกจับพร้อมแฟนหนุ่มในข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครอง ศาลสั่งจำคุก 33 ปี 5 เดือน 12. แววมกจก เคยถูกจับพร้อมยาไอซ์1ซอง จึงถูกคุมตัวน้องสาวดาราตลกชื่อดังเอาไว้ โดยแววยอมรับสารภาพว่าซื้อมาเสพเท่านั้น ไม่ได้มีไว้ขาย เมื่อตรวจปัสสาวะ ผลตรวจเป็นสีม่วง ตำรวจจึงนำตัวส่งไปบำบัด ปัจจุบันเขาได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย 49 ปี 13 ใบเตยอาสยาม เคยถูกจับในคดี Forex 3D พฤติกรรมร้ายแรงทำเป็นกระบวนการวันหลบหนีศาลไม่ให้ประกันตัว แต่ปัจจุบันสำหรับใบเตยศาลได้ปล่อยตัวชั่วคราว แต่ติดกำไล EM อยู่ 14 ดีเจแมน ภัทรพลกุลชร ผู้ต้องหาในคดี Forex 3D ในความผิด 3 ข้อหาฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ขณะนี้ยังอยู่ในเรือนจำ ศาลยังไม่อนุญาตให้ประกันตัว 15. ก้อยรัชวิน เคยโดนคดีรีวิวเครื่องสำอางเมจิกสกิน เจ้าตัวรับสารภาพศาลพิพากษาจำคุก 6 เดือน ปรับ 5,000 แต่ยังไม่เคยต้องโทษมาก่อน จึงให้รอลงอาญาไว้ 1 ปี